สวัสดีครับผมพี่น้องยังมาแรงครับผม แดดลมลมตกเนาะตอนนี้ก็สี่โมงแล้วครับผม พระคือเก่าครับผมมื้อนี้ <laughs> คนล่าหนู พาพี่พาน้องมานี่นะครับผมพี่น้องล่าหนูนะครับมื้อนี้นี่ล่าหนูของแท้ครับผม เอาเดี๋ยวก็มามีกรงจิ๋วครับผมพี่น้องเดี๋ยว นี่พี่น้องเบิ่งอุปกรณ์นะครับเนาะ กรงจิ๋วครับผมนี่ เฮ็ดเองกับมือนะครับนี่ นะครับพร้อมครับเฮ็ดกับไป หนุ่มทุ่งกุลาแล้วกับผู้กองวัดนะครับเนาะเฮ็ดซอยกันมื้อนั้น สิบอันเลขสิบเจ็ดอันยังมาแล้วครับผม นี่ก็กินหนูไปหลายตัวแล้วครับผมนี่นี่ครับ กรงสามบาท <laughs> มูลค่าสามบาท แต่น่าจะเกินเลยครับนี่ประมาณอ่า สิบห้าบาทนะครับตัวนี้ก็สิบบาทนะเนี่ยสิบสามบาทครับผมเนาะอืม ครับกรงสิบสามบาทนะครับผมก็มีเงี้ยกับโพดแล้วก็เงี้ยขี้ใต้นะครับเนาะนี่พี่น้องเนี่ย เอากรงจิ๋วนี่มาสิบอันนะพี่น้องมื้อนี้แล้วก็ อาวุธหนักอีกสามสิบนะครับผม อาวุธหนักก็คือไอ้กับไอ้หนีบนะครับผม กับเหล็กนะครับผม กับเหล็กโมดิฟายของหนุ่มทุ่งกุลานะครับผม แต่ผมก็มาดัดแปลงเพชรเองนะ มื้อนี้ครับที่มาล่าหนูครับพี่น้องนี่ครับทงหน้า พี่น้องเบิ่งบรรยากาศทงหน้านะครับนี่ ทงหน้านี่นะครับผม ลพบุรีนะครับผมพี่น้อง ไปถามว่าอยู่ไสเนาะอยู่ลพบุรีครับผม เอาวิกัดกว้างๆนะครับยาวแคบหลาย <laughs> นะครับผมนี่ครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งวิวเขาอันนั้นเขาที่เห็นอยู่นั่นคือเขาสามยอดนะครับผมพี่น้องเขาสามยอดเขาเอราวัณนะครับผม แต่เขาเอราวัณและเขาอ่า โรงพยาบาลอมันอนันตมหิดลนะครับผม นะครับแล้วเขาไปทั้งพี่ก็ที่เป็นเขาจีนแร่ครับผมนี่โค้งนี่ครับผมเขาจีนแร่ที่บังต้นไม้พี่ครับ เขาจีนแร่เขานั่นนะครับเนาะ นี่นะครับผมบรรยากาศตรงหน้าครับ เก็บมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะ ฝากก่อนสิไปเบิ้งกลับก็เบิ้งจักหน่อยนึง <laughs> กลับก็คือที่บ่ใส่เบิ้งนะครับพี่น้องค่ำแล้วนะครับผมย่านใส่บ่ทัน นะ <laughs> คือสิเบิ้งอยู่ <laughs> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวใส่เบิ้งจักหลังสองหลังนะครับพี่น้องเนาะใส่กรงแล้วก็ใส่กลับอ่างหลานเนาะให้เบิ้ง แต่พูดอย่างนั้นเดี๋ยวใส่แบบไหนเนาะที่ว่าซั่นนะครับเนาะ โอเคครับผมพี่น้อง แต่ถามว่าห่วงวิชาหลายดีว่า <laughs> บ่ห่วงแล้วครับวิชานะครับใครเฮ็ดได้ก็เฮ็ดอ่ะก็คือเอาสะดวกไผสะดวกมันนะครับเนาะเวลาวิธีอ่าวิธีการใส่นะครับเนาะ ถนัดไผถนัดมันคือว่าล่ะครับเนาะอืม คนละหนูก็บ่ได้เก่ง นะครับ ฝึกมาเรียนมากันครับก็หัดลองผิดลองถูกคือกันล่ะครับผมเนาะ บ่มีหยังที่ดีที่สุดครับผมก็ดัดแปลงไปเรื่อยครับตามสถานการณ์หน้างานเฮานะครับเนาะ ฮู้เป็นจังไดคุยเป็นจังไดทางเป็นจังไดนะครับเนาะก็ใส่ไปจังซั่น ฝั่งหุ่นใส่ยางมาแล้วครับฝั่งหุ่นแถวข้างหน้าหนึ่งนะครับผมนี่ที่ใส่ไปนี่แล้วก็ที่ใส่พูนครับผมไปใส่ปลาหุ่น ผลปลาหุ่น ใส่มันจักหน่อยนะครับเนาะนี่เป็นยังไง ไปติดตามมันครับผมพี่น้อง ยาวๆครับผม
นี่ครับพี่น้อง ทางหนูมันรอนี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับพี่น้องที่ซีบ้าง นี่ครับพี่น้อง ทางมันรอไม่เห็นนะครับ นี่ครับรอไป รอไปครับ เห็นไหมครับรอไป รอไปข้างทางนี่ครับ รอไปน้ำนี่ครับ ข้างคู่หน้าเลยครับผม มึงนะ รอมานี่ครับผมเอาอะไรมา นี่ครับพี่น้อง ห้อยมันเลาะไปเลาะมานี่ครับเห็นไหม เห็นไหมผมว่าห่างมาอีกเลยครับพี่น้องนี่ เบิ่งได้ครับนี่ สิมานมามาเนี่ยเบิ่งกันครับพี่น้อง จะถ่ายรูปไปกัน นี่ครับ ค่อยมันแล่นเลาะขาคู่หน้าครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปเป็นหลักฐานก่อนครับพี่น้อง นี่ นี่สองรูปเลย นะครับถ้าเบิ่งครับพี่น้อง มันจะเขาว่าเขานะพี่น้องนะ อย่าไปว่างอาวุธดักโอ้ถึงคุณกลางครับผม ป้องกันพลาด เขาเป็นงามครับพี่น้อง เขางามครับพี่น้องเอ้ยคุณ ตะเวนกำลังจะตกดิน นะครับผม เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งแค่นี้ก็ได้ครับพี่น้อง ที่เฝ้าใส่ครับเหลืออีกสิบกว่าหลังครับผม คุณที่ใส่เป็นทางเนี่ยครับผมปูนสุดผล ขันมาพ่อไปใส่ผุนครับขางคว้างผุนต้นไม้ผุนนะครับเนาะ มองรถจอดนะครับผม อันนี้ใส่เป็นอีกนะครับ ฟังเห็นเป็นน้ำนะครับเนาะ ใส่ไปได้พี่น้อง ใส่ได้ฟังเดียวแค่ไว้ใส่สองฟังมาแมน รอยทำต้องพีมันแห้งกันเท่านี้มันเป็นหน้าปีนะครับเนี่ย นี่เป็นเขาหน้าปีครับพี่น้องเพิ่น นี่ครับ ทงกว้างสุดหูสุดตาครับพี่น้อง เอาละ เอาได้ครับพี่น้องเด้อพอกันมื้อเช้าครับผม ตอนยามทีเดียวเลยครับพี่น้อง คือสิรอเช้าทีเดียวแล้วครับผมบ่ได้รอยามมื้อคืน โอเคครับผมสวัสดีครับ ห้อยหนูมันแล่นไปแล่นมาครับผม ครับผม แล่นมันแล่นเข้าไปนี่ครับกัดหญ้าพี่น้อง กัดเข่ามันครับ ผมก็เลยว่างไว้นี่พี่น้องเห็นไหมครับ คือเก้าครับผมบังซ้ายบังขวาบังข้างหลัง เปิดหน้าไว้ให้มันครับผม นี่นะครับ กับเหยื่อสูตรเด็ดครับผม เหยื่อสูตรเด็ดนะครับเนาะ ติดตามชมผลงานมื้อเช้าด้วยครับพี่น้อง คืนนี้ก็สิบรอดนะครับผม ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับผมตะเวนกำลังตกดินครับผม งามครับพี่น้อง นะครับผม ตะเวนกำลังตกดินทุ่งไร่ทุ่งนานะครับผมพี่น้อง ชีวิตบ้านๆครับชีวิตบ้านๆคนบ้านนอก <laughs> คนชนบทนะครับจะว่าบ้านนอกเถอะมันสิคักโพด <laughs> ชีวิตชนบทนะครับผมที่ว่าคนบ้านๆเฮาครับวิถีชีวิตของบ้านๆเฮา หาอยู่หากินให้ได้ให้หน้าแล้วก็ แต่ว่านี่บ่เป็นหน้าของคนล่าหนูนะครับเด้อ คนล่าหนูบ่มีหน้าครับผม <laughs> มีหน้าทุ่งเดียว <laughs> นะครับผม นี่ครับเป็นเป็นหน้าเพิ่นก็มา อาศัยหาอยู่หากินนำหน้าเพิ่นนะครับเนาะ ใส่หนูเพิ่นก็ไม่ให้ใส่นะครับ ใส่หนูให้แท้เพิ่นว่านะครับ เพิ่นสิได้บ่กินข้าวเพิ่นนะครับเนาะ บ่มีหยังหลายครับนี่ก็มีแค่นี้ครับผม ชีวิต หาอยู่หากินบ้านๆเฮาครับผมบ้านนอก ทุ่งเขางามงามงามพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะ กับบรรยากาศตะเวนกำลังตกดินครับผมพี่น้อง นะครับผม นะครับตะเวนกำลังตกดินครับพี่น้อง โอ้ย เอาเป็นว่ามื้อนี้ครับจบกันในมื้ออื่นเช้าพ้อกันนะครับพี่น้องตอนเลาะนะครับตอนยาม เดี๋ยวมาพ้อกันพี่น้องนี่ทุ่งไร่ทุ่งนาสวยๆบรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆแดดอ่อน นะครับผม สดๆอยากให้พี่น้องมาสัมผัสเองเด้นะครับเนาะ คนที่ว่าบ่ได้อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะแบบว่าคนอยู่ในเมืองเอ่อคอนกรีตนี่นะครับเนาะ มีแต่ตึกแต่นั่นเนาะมาเบิ่งครับทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศสดชื่นสดชื่น นะครับบ่ต้องมีการเครื่องฟอกอากาศครับนี่ นะครับเด้อ ขอไว้เนี่ยสอดใส่กลับเลยอีกหาหกหลังครับผมนั่นแล้ว สิคำควรนะครับ <laughs> โอเคครับพี่น้องมื้อเช้าพ้อกันครับผม
ครับผมพี่น้องน้ำสาวแล้วครับผมเดี๋ยวมายามกลับกันครับผม ว่าเขาจะเรียกตัวนะครับน้องมือนี้ ครับบรรยากาศยามเช้าเสียงนกเสียงกาห้องนะครับ ครับ เปิดบริการเสียได้ลุยเลยครับพี่น้องเขา เปิดเป็นช็อตๆได้ครับเด้อ นี่ครับ หมายแรกซี่หลังถือว่าบังครับ ครับพอเห็นพี่น้องเห็นแต่เชือกแดงๆครับเข้าไปโอ้หลุดพี่น้อง โอ้ หลุดครับนี่ใส่ไปนี่ครับพี่น้องนี่ นี่ว่างไว้นี่ครับนี่ คุณหน่อยพี่น้อง หลุดเปิดบนนี้มาแล้ว ตายตาย ขี้ไต หลุดเสยพี่น้อง พี่น้องมึงครับ ถ้ามันดึงไปพี่น้อง เนี่ยมันดึงมันลากไปครับ คุณครับ กับมูลหนกหลอก โอ้ หลุดเลยพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้องหลุด โอ้
บ่ได้มารอยามมื้อคืนพี่น้อง นี่ เบิ่งสภาพกับพี่น้อง โอ้หุ่น หุ่นนะครับ ว่ามันดิ้นครับพี่น้อง มันบืนไปมันยันหลุดเลยครับ โอ้ยจะมาแก้มือใหม่ได้แบบ โอเคครับพี่น้องตามไปครับผม ลุ้นต่อไปครับ มันนี่ไม่ได้อุดห้วยนะครับมันเลี้ยงลูกครับพี่น้องว่า มันอยู่อุดห้วยเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับฝั่งนี้คือกันครับพี่น้องเห็นบ่ มันไดีอุดห้วยเลยครับ พี่น้องมีแต่ขวยหนูเลยครับ มันอุดห้วยครับ พี่น้อง พี่น้องมันห้อยมันแลนครับ เห็นไหมครับ ให้มันแลนให้มันยางครับ พี่ครับ คักขนาดพี่น้อง โอ้ติดบ่ เห็นมีเขาล่มพี่น้อง คือแล้วล่ะบัด เขาล่มอีกแล้ว โอ้ หึ คือมันมีโตพี่น้อง นี่ครับโอ้ นี่หลุดอีกแล้วมั้งพี่น้องหลุดอีกแล้ว นี่พี่น้องมือ มือครับนี่ห้อง นี่พี่น้องมือ พี่น้องเบิ่งครับ นี่โหมันครับผมเนาะ กวดให้เบิ่งคักๆพี่น้อง นี่ครับ เห็นไหมพี่น้อง โหมันนะครับ นี่ครับโหมันได้พี่น้องนะ อุดคุยมันไง เป็นแต่ปลุกเลยกัน กงมาถือครับพี่น้องกงมาทำงานครับ หลุดอีกแล้วครับ ว่าจะได้เปลี่ยนกับถิ่มตัวนี่เนาะพี่น้อง นี่ห้อยมันเล่นเขาแล้ว เบิ่งพี่น้อง หลุด หลุดเสย โอ้โห มันดึงเอาไว้ในป่าหลุดซ้ำ เอาขี้ไตไปกินอีกพี่น้อง เบิ้ง ขี้ไตเหี้ยอีกพี่น้องเอ้ย โอ้ยกับบักใหญ่มันน่ะหลุดนะพี่น้องกูขนติดพี่น้องเบิ้งเบิ้ง พี่น้องเห็นปะ เห็นปะครับนี่ขน ขนติดครับพี่น้องนะ เห็น ถิ่มด้วยขนมาให้เบิ้ง โอ้ยดูนะเบิ้ง ตายตายพี่น้องเอ้ย ฟ้าอีกแล้วครับพี่น้อง ไปครับติดตามเราต่อไปครับผมพี่น้องลุ้นกันไปยาวๆครับมื้อนี้โอ้ย เจอตัวแล้วครับพี่น้องนี่ เป็นไงบ้านี่ นี่บักใหญ่เลยครับโอ้ นี่ครับผมพี่น้อง เจอตัวแล้วครับใส่ไปทั้งหมดครับ นี่ครับนี่ ใส่ไปในปลาครับเนี่ย หันมานี่ครับหมุนมานี่ครับ เจอแล้วครับพี่น้อง เออ การคอสิครับ นี่ นี่ นี่ครับผมพี่น้องโอ้โห โอ้มันถูกกัดพี่น้อง มันกัดกัน โอ้ อืม แล้วมูลมากัดพี่น้อง ไม่เขียว ปาด โอ้มันมากัดหลายแท้ พี่น้องมึงเนาะ พูดนะ มันกัดครับพี่น้อง ปาด อืม มันมูลกัดพี่น้องมึงนะ ตัวใหญ่ครับนี่ พูดนะครับ โอ้ย กัดกันแล้วนะ เฮียผมไปใส่บัดนี้ พี่น้อง นี่ข้าวโพดโอ้นี่เป็นข้าวโพดครับผม พูดพูดข้าวโพดหวาน มันหวานข้าวโพดมุนนี่เป็นนะครับผม ข้าวโพดจมน้ำนะครับ นะครับผม ฟาดปึ๊บนะครับเนาะ ปลูกไว้นี่ วางไว้หมดนี้ครับผม ไปพี่น้องติดตามหลังต่อไปครับผมปุ่น ยาวยาวไกลครับยาวไกล หลุดต่อไปครับผม ปุ่นหลุดต่อไปผมพูดไปไกลๆผม อ้อมไปพุ่นครับอ้อมไปพูนพุ่นไปกกพร้าวพุ่นอีกครับผม กกพร้าวมีอีกสองหลังครับผมพี่น้อง ติดตามไปยาวครับผม เดี๋ยวฟ้าวอยู่แล้วพี่น้องอีหยังฮะมันนี่ กลับมาหนาฟ้าวนะ หลุดคือหลุดง่ายแท้พี่น้อง ฮะ นี่ร้านเอกบ่ บ่แม่นร้านเองนะร้านเองลักษณะนี้บ่แม่นนะครับ เบิ่งดูเอามาพิสูจน์เบิ่งกันนะ เดี๋ยวไฟฟ้าได้สามหลังละ โอ้ โอ้ ว่ามันลั่นเองพี่น้องหลุด เสียงถือเบิกดีครับ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ไปพี่น้องติดตามกันต่อไปครับผม งานทางไหนเป็นงานโกงครับพี่น้องดูติดบ่ เห็นไหมครับทางหนูใหญ่เนี่ย มีห้อยหนูใหญ่ไหมครับ ปนกับห้อยหนูหน่อยครับ ห้ามเหยียบไปพุ่นครับพี่น้อง นี่ครับ อื้อกงวัวถึก นี่ครับเบิ่งด้วยพี่น้องห้อยมัน ปนกับห้อยหนูหน่อยไปครับ โอ้ย อื้อ ไปพี่น้องติดตามไปเดี๋ยวมาแก้มือไหมนะพี่น้อง บ่ถือกงแล้วก็ได้พี่น้องรุดอีกแล้วครับพี่น้องพุ่นนะ โอ้ดึงเลยพุ่นนะ พี่น้องใส่ไปมึงนี่ครับนี่ พุ่นนะครับมันดึงไปข้างในครับ โอ้อย่างเนาะ ลั่นกันหลุดซับ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้องมันดึงเข้าไป โอ้ ปาดโธ่ ถิ่มแต่ขนไว้เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ สิได้ถิ่มเด้อ โละถิ่มแล้วกลับซุมนี้ครับผม โอเคครับพี่น้อง ติดตามใหม่ครับผม นี่ก็สรุปผลงานได้สองตัวนะครับพี่น้อง นี่ครับ สองตัว นี่ไง นี่ครับ ตัวงาม ตัวงามอยู่ครับนี่ ตัวใหญ่ครับ นะครับผม สองตัว นะครับผม บ่ค่อยหมานปานใดครับมื้อนี้ครับ พอได้คั่วได้อ่อมอยู่ครับผมพี่น้อง คั่วใส่เช้าเนาะ ใส่เช้า ข้าวเช้าข้าวงาย ข้าวสวยข้าวงายนะครับเนาะ <laughs> ยามเช้าทุกคนเนี่ย เขา ข้าวงายนะ ข้าวงายมั้งเนาะน้อง <laughs> ภาษาบ้านเฮาข้าวงายนะครับเนาะ ว่ายามเช้าเนี่ยครับ ข้าวเช้านะครับ ข้าวเที่ยงข้าวสวย ข้าวงายข้าวสวยนะ ผู้ใดบ่ฮู้เด้อก็เม้นมาบอกเลยครับพี่น้อง เพราะว่าคนล่าหนูมาอยู่ภาคกลางโดน <laughs> บางเทื่อก็ใช้ภาษาบ่ถืกครับ ภาษาบ้านเจ้าของนะครับ งงคือกันครับ จักข้าวสวยข้าวงายครับเนาะ ผู้ใดฮู้ก็เม้นมาบอกได้ครับเด้อ ขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผม เอาละครับผม เช้านี้ก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจคนล่าหนูนะครับ จะได้ชมคลิปใหม่ๆของคนล่าหนูนะครับเนาะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อครับเด้อพี่น้องครับผม ขอกำลังแรงใจนะครับพี่น้องตอนนี้ <laughs> ขาดกำลังแรงใจอีก <laughs> แปด แปดสิบครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจคนล่าหนูมาครับผม ที่อุปการะคุณนะครับผม กดซับสไครบ์ให้ กดกระดิ่งให้ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเนาะ กดติดตามเบิ่งผลงานให้นะครับเนาะ ครับผม สำหรับเช้านี้คนล่าหนูก็ลาพี่ลาน้องเลยครับผม สวัสดีครับ